ขอบคุณค่ะสำหรับราคาทองคำบ้านเรานะคะเช้าวันนี้ตามทิศทางของตลาดโลกค่ะเช่นเดียวกันนะคะถ้าหากว่ามองแล้วสินทรัพย์เสี่ยงนั้นเริ่มมีความน่าสนใจในการลงทุนมากขึ้นทำให้ราคาทองคำค่ะในช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะราคาล่าสุดสำหรับราคาทองคำทองคำแท่งนั้นอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทและราคาทองรูปพรรณค่ะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะประเมินแนวโน้มวันนี้นะคะน่าจะอยู่ในกรอบประมาณ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะถึง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทสำหรับทางด้านของบล.โกลเบกซ์ค่ะมาดูที่อัตราแลกเปลี่ยนเช้าวันนี้กันบ้างนะคะอัตราแลกเปลี่ยนนั้นมีทิศทางที่จะแข็งค่าขึ้นค่ะถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมนะคะแต่เปิดตลาดเช้าวันนี้นั้นอยู่ที่ สามสิบบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ถึง เจ็ดสิบเก้า สตางค์ติดตามเรื่องของหนี้สาธารณะในยุโรปด้วยรวมถึงปัจจัยในประเทศและขณะเดียวกันค่ะทางด้านของตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้นะคะปรับตัวดีขึ้นค่ะโดยล่าสุดนั้นนะคะดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สิบสองจุดสี่หก จุดค่ะยืนอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบแปดจุดแปดศูนย์ จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันแปด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านบาทนะคะไปประเมินสถานการณ์กันค่ะกับคุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์นะคะบริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซิมิโก้ค่ะสวัสดีค่ะคุณเจริญคะ
สวัสดีครับคุณณทิพรดาครับ
ค่ะประเมินทิศทางในวันนี้เกาะติดกับสถานการณ์น้ำท่วมในประเทศหรือเปล่าคะ
ก็ก็คงเราต้องคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมอยู่นะครับแต่ดูเหมือนกับเซ็ตว่าจะเลือกไปทางเพื่อนบ้านมากกว่า
ค่ะ
นะครับคือคือเราเล่นการปรับตัวขึ้นไปตามกระแสเพื่อนบ้านที่ไปลุ้นเรื่องของการแก้ไขหนี้ของยูโรนะครับซึ่งเขาจะมีการประชุมรอบที่สองคือวันพุธนี้นะครับนะก็คิดว่าติดตามส่วนนั้นไปในขณะที่เราเห็นอย่างว่าช่วงนี้เองเกิดว่าต่างชาติเนี่ยซื้ออยู่นะครับแล้วเราก็สังเกตว่าเช้านี้เปิดมาเนี่ยหุ้นกลุ่มแบงก์กลุ่มพลังงานนำตลาดมาได้ดี
ค่ะ ค่ะ
นี่เกียรติวันนี้ถึงเช้านี้ต่างหุ้นมาบวกมาถึงเก้าจุดถึงสิบจุดกว่านะครับก็เรียกว่าซื้อสองหุ้นกลุ่มหลักขึ้นมานะครับนะแต่อย่างไรก็แต่ก็เราเห็นว่าตลาดขึ้นไปเนี่ยก็ยังทรงตัวได้ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เพราะเริ่มมีการเทขายมาบ้างแต่ยังยังบวกอยู่ครับนั้นเห็นแล้วว่าตลาดหุ้นเราขึ้นถึงระดับหนึ่งเนี่ยจะมีการสร้างการขายกำไรสูงลงมานะครับนะนั้นเชื่อว่าวันนี้เองภาพตลาดถือว่ายังคงเป็นตัวผันผวนแล้วก็ คงต้องดูครับว่า ถ้าสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่มันคืบหน้าหรือรุนแรงไปกว่านี้นะครับนะผมเชื่อว่าเซ็ตวันนี้เองจะประคองตัวบวกได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดมีการท่วมเข้าสู่พื้นที่ชั้นในของกรุงเทพปุ๊บเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโอกาสการถอยลงมาใหม่นะครับ
ค่ะถ้าหากว่าประเมินแล้วตอนนี้ถือว่าได้รับผลบวกจากปัจจัยต่างประเทศนะคะแต่ว่ายังติดตามสถานการณ์น้ำท่วมดังนั้นหุ้นที่ควรจะเลือกเนี่ยเราควรจะมีกลยุทธ์การลงทุนเลือกหุ้นกลุ่มไหนเป็นพิเศษดีคะ
ครับ ครับคือช่วงนี้เราเราจะเห็นอย่างว่าหุ้นเนี่ยมันมันเล่นจะบอกตรงว่าดูค่อนข้างดูยากนะครับนะอย่างเช่นวันนี้เองมามาตัวหลักของตลาดคือผู้แบงค์พลังงานโดยเฉพาะนะครับเนี่ยงั้นถ้าเรามองจุดนี้ผมว่าถ้าเราเล่นกันตามกระแสคือเล่นเกาะเทรนตลาดไปพยายามเล่นตามตามกระแสกระแสตลาดไปคือเล่นตัวใหญ่ไปก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าได้ก็ตามมันเกมเราคือเราขายออก นะครับแต่งั้นแต่เรียกว่าเป็นตัวเลขตัวอย่างแล้วแต่ผมเชื่อว่าในภาพรวมณเวลานี้เองคือในลักษณะการเรียกว่าเล่นเก็งอะไรสั้นๆเท่านั้นเองนะครับส่วนคนที่ไม่พร้อมผมคิดว่าอยู่เฉยๆดูตลาดก่อนก็ไม่เสียหายอะไรเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ประเมินกรอบความเคลื่อนไหววันนี้ไว้เท่าไหร่คะ
เรามองแนวต้านอยู่ เก้าสามศูนย์ นะครับนะแนวรับก็คืออยู่ที่ เก้าร้อย นะครับนั้นก็ขึ้นมาจากแนวต้านเนี่ยเรามองขายเล่นรอบได้เลยนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะของการประเมินทิศทางของวันนี้ค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ ไปดูหุ้นนะคะที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันจากภาวะน้ำท่วมนะคะ อย่างทางด้านของ Big C Super Center ค่ะ ในส่วนของ Big C นั้นนะคะ ล่าสุดมีการประกาศเพิ่มทุนนะคะ สองจุดสองแปดเก้าเจ็ด หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หุ้นเพิ่มทุนค่ะ ซึ่งจะนำไปใช้นะคะในการที่จะคืนเงินกู้ที่ซื้อคาฟูไปเมื่อคราวก่อนหน้านี้ ช่วยเพิ่มสภาพคล่องและศักยภาพการกู้ยืมเงินเพื่อขยายสาขาค่ะ ส่วนภาวะน้ำท่วมนั้นได้มีการทำประกันภัยครอบคลุมความเสียหายเอาไว้แล้วนะคะ ประเมินทิศทางเป้าหมายค่ะ Trinity นั้นมองที่ หนึ่งร้อยสาม บาทค่ะ ธนชาติประเมินที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท และกิมเองนะคะให้ไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท ราคาล่าสุดนั้นปรับเพิ่มขึ้นมา สอง บาทค่ะ มายืนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง บาทค่ะ อีกหลักทรัพย์หนึ่งนะคะ ทางด้านของ PTTGC หรือว่า พี ที ที Global Chemical นะคะ เราคุยกันไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยานั้นมีการซื้อขายเป็นวันแรกหลังจากควบรวมกิจการกัน ระหว่าง PTTAR และก็ PTTCH นำทัพธุรกิจปิโตรเคมีอย่างครบวงจรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปิโตรเคมีทั้งโอเลฟินและอโรมาติกนั้นอยู่ในช่วงขาขึ้น ปัจจุบันนี้ พี อี ต่ำนะคะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด เท่า ถือว่าต่ำกว่าภูมิภาคและก็ต่ำกว่ากลุ่มในประเทศด้วย ประเมินแล้วค่ะมีทิศทางการเติบโตนะคะ เอเชียพลัสนั้นให้ไว้ที่ เจ็ดสิบเก้า บาท สี่สิบสอง สตางค์ ดี บี เอส มองที่ เจ็ดสิบแปด บาทค่ะ เช่นเดียวกับทางด้านของกิมเอง ราคาล่าสุดนะคะปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งบาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ยืนอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ